และนี่ค่ะก็คือรวมร้านอร่อยชลบุรี 2025 ค่ะ ทุกคนปักร้านนี้เดี๋ยวนี้ เปิดระหว่างวันได้ดีที่สุดที่สุดที่สุดของที่สุดควรค่าแก่การขับมากินถึงชลบุรีด้วยซ้ำร้านเนี้ยคนสวยขาของโลกใบนี้คือน้องกระดูกอ่อนทุกคนเป็นกระดูกอ่อนแบบเน้นใช้เหงือกไม่เน้นใช้ฟัน ข้าวหลามนะคะที่ไหนก็หวานแหละแต่ที่นี่เราว่าหวานแบบหวานระดับปานกลางไม่หวานจนแสบคอจนเกินไปอร่อยดี
เบาเบา
ไม่เป็นกรดไหลย้อนได้ไหม
เบาได้เบา
ฟางแก้ว ไปหยุดเป็นกรดไหลย้อนได้ไหม สวัสดีค่ะทุกคนบิ๊มกินแหลกกลับมาแล้วค่ะและตอนนี้ค่ะขอเปิดทริปการเดินทางใหม่2คลิปด้วยกันนั่นนะคือบิ๊มกินแหลกชลบุรีและบิ๊มกินแหลกพัทยาค่ะทุกคนคะซึ่งคลิปแรกนะคะจะเป็นบิ๊มกินแหลกที่ชลบุรีค่ะนั่นนะคือจะพาตะลุยกินในตัวเมืองชลบุรีเนาะแล้วอาจจะนอกตัวเมืองด้วยรวมร้านอร่อยชลบุรีที่หนูตั้ง favorite เก็บไว้นานมากแล้วไม่ได้มากินสักทีรอบนี้ก็เลยขอพาทุกคนมาตะลุยกินในชลบุรีกันค่ะทุกคนค่ะเพราะว่าชลบุรีมีของอร่อยดูจะเยอะมากๆอยู่และใช่ค่ะร้านแรกจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากต้มๆแล้วกันอะมื้อแรกไงสำหรับคนที่เป็นกรดไหลย้อนก็อันต้มๆน่าจะดีกว่าไปค่ะไปกินลี้เซ่งหลีกันเลยค่ะ Let's go และตอนนี้ค่ะบิมนั่งอยู่ในร้านลี้เซ่งหลีเป็นที่เรียบร้อยซึ่งอ่านประวัติมาว่าร้านนี้เขาแบบมีประวัติศาสตร์มายาวนานขายมานานมากแล้วก็จุดเด่นของร้านคือเตือฮวนค่ะเพราะว่าเตือฮวนเขาเนี่ยจะต้มเครื่องในอย่างสะอาดมากๆมากๆแล้วก็ร้านก็สะอาดจริงอย่างมาจากโต๊ะรู้เลยว่าโต๊ะเขาสะอาดมากอะประทับใจเดี๋ยวขอชิมน้ำซุปค่ะ มานี่มันรสชาติที่หนูตามหาตือฮวนก็คือการเอาเครื่องในหมูเนาะมาต้มกับผักกาดดองเป็นอาหารของคนจีนแหละซึ่งเราจะหากินที่กรุงเทพอะที่เป็นรสชาติแบบที่ชอบค่อนข้างยากเพราะกรุงเทพจะทำเป็นเค็มหวานแต่อย่างร้านนี้เนี่ยมีความเปรี้ยวผักกาดดองชัดแล้วเค็มมันอ่อนทุกคนแล้วกลิ่นผักกาดดองเขาหอมมาก โอ้โหดีมากแล้วน้ำซุปคือเชงอะแล้วเค็มมันอ่อนอะแล้วอ่านมาเขาบอกว่าเสี่ยงจีที่นี่คือสะอาดมากใช่ไหมมานี่ลองเลย ชิม น้องบิ๊มขอจิ้มกับน้ำส้มเพราะเมื่อกี้แอบชิมพริกน้ำส้มเขาพริกน้ำส้มเขาถูกจริตที่สุดคือหอมพริกแล้วก็เปรี้ยวหนูก็เลยเติมน้ำปลาลงไปหน่อยเพื่อให้มันเหมาะเจาะกับการจิ้มของหนู น้ำส้มเขาดีจริงๆอ่ะมันหอมพริกแบบหอมพริกตะโกนเติมน้ำปลาหน่อยก็คือพอดีเป็นเค็มเปรี้ยวไปกับเสี่ยงจีบอกเลยว่าเสี่ยงจีร้านเขาอะเด็ดจริงตอนแรกอ่านมาใช่ไหมเขาบอกเสี่ยงจีร้านนี้ไม่มีกลิ่นเลยซึ่งไม่มีกลิ่นเลยจริงๆแล้วต้มมานุ่มอ่ะนี่อร่อยมากเสี่ยงจีดีมากทำไงอ่ะซื้อกลับบ้านซื้อกลับบ้านหนูรู้แล้วหนูซื้อกลับบ้านก่อนต่อมากระเพาะค่ะ มีความหยุ่นๆของกระเพาะไว้ให้เคี้ยวก็ดีมากไม่มีกลิ่นจริงๆด้วยกระเพาะก็หอมก็มาขอชิมตับไหนคะมาดูตับสิคะคุณพี่หั่นตับมาแบบบางนิดหน่อย ทุกคนตับร้านนี้เดี๋ยวนี้ตับก็ดีมาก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 ตับคือตอนคีบก็รู้สึกมันต้องนุ่มแหละแต่พอเข้าปากอะแม่ นอกจากความนุ่มแล้วอะ เวลานึกออกไหมคนผิวตับอะเอาลิ้นไปกวาดโดนอะมันจะไม่มีสากตุ่มของตับอะมันเนียนมากแล้วเคี้ยวก็คือครีมมี่โอ้โห ตับก็ดีมากทำไงอะไม่ทำไงเราก็จะซื้อกลับอยู่แล้วต่อมาชิมกระดูกดีกว่าคือชอบที่ร้านนี้เขาทำเป็นแบบหมูติดกระดูกอ่อนทุกคนดูสิเนี่ยแล้วหนูแพ้ไอ้ส่วนแบบนี้มากเลยอะหากินที่กรุงเทพยากใช่ไหมคนเดียวที่ทำให้หนูได้คือแม่หนูดีกว่าก็เลยพอเห็นเขามีก็มีความอยากสั่งกระดูกอย่างเดียวกลับบ้านด้วย กินแล้วนะคะ กระดูกหมูนุ่มมากไม่มีที่ติมีชอบกินกระดูกอ่อนที่กัดแล้วฟันไม่แตกแต่ก็ยังมีความกรุบๆให้เคี้ยวนึกออกไหมช่วงนี้เป็นอย่างนั้นอะมันมีความนุ่มแต่กรอบอยู่ก็เลยชอบอร่อยมากร้านนี้ขอชิมอย่างสุดท้ายของร้านนี้ก่อนให้มงค่ะก็คือผักกาดดอง ผักกาดดองร้านนี้คือเปรี้ยวค่ะสดชื่นมันต้องเป็นอย่างนี้ต้องตือฮวนอะตัดความแบบตัดน้ำซุปเชงๆก็ต้องเป็นเปรี้ยวๆหน่อยๆสดชื่น I love อุ้ยลืมไส้อ่อนด้วยหนูชอบ กินไส้อ่อนค่ะ ไส้อ่อนไม่ค่อยเจอ texture นี้ผิวข้างนอกไส้มันจะตึงแบบตึงเปรี้ยแต่ข้างในคือครีมแน่นๆแต่ไม่มีกลิ่นแม้แต่นิดเดียวเลยอะแล้วก็นุ่มเลยนะไม่เหนียวมีแค่มีความแบบมีความกรอบให้เคี้ยวหน่อยๆแค่นั้นเลยอะไม่ค่อยเจอ texture อย่างนี้ในไส้อ่อนปกติเขาจะทะลวงข้างในกันใช่ป่ะอันนี้คือแบบครีมเต็มๆอะไม่ค่อยเจอตึงดีอร่อยร้านนี้ MVP ไปเลยตอนนี้แม้จะเพิ่งกินหนึ่งแล้วแต่ให้ MVP ก่อนเพราะว่าชอบมากกินแล้วก็แบบเปิดระหว่างวันได้ดีที่สุดที่สุดที่สุดของที่สุดควรค่าแก่การขับมากินถึงชลบุรีด้วยซ้ำร้านเนี้ยชอบมาก love ค่ะแต่ตอนนี้ค่ะเดี๋ยวกินเสร็จแล้วไปกินของกินเล่นจ๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บอีกอย่างหนึ่งที่ดังมากๆของชลบุรีกันค่ะทุกคนค่ะนั่นก็คือกุยช่ายทอดค่ะไปค่ะ let's go ทุกคนคะแล้วตอนนี้เราได้เข้ามาในตัวเมืองชลบุรีเป็นที่เรียบร้อยค่ะซึ่งมีเมนูหนึ่งที่อยากกินมานานนั่นก็คือกุยช่ายทอดค่ะเล็งมาจากบ้านอยากกินมานานไปค่ะไปกินกุยช่ายทอดของดังประจำชลบุรีกันเจ้า ตอนนี้เราได้กุยช่ายมาแล้วค่ะต่อคิวโดยคุณพี่ต่อคือร้านนี้นะคะต้องบอกก่อนว่าร้านนี้เนี่ยเขาเปิดตั้งแต่
คุณพี่บอกว่าเปิด10:30หมดประมาณ4 โมงแต่เขาบอกว่าแล้วแต่วันอะไรอย่างงี้ไป
แต่วันนี้ค่ะบิ๊มมาถึงตอนประมาณ11เที่ยงก็ยังมีอยู่เยอะให้ได้ชิมค่ะมาค่ะมากินกันค่ะ หมูกรอบมากฟังเสียง กุ้ยช่ายนุ่มค่ะออกเป็นรสเค็มๆหวานๆแต่รสชาติอ่อนๆนะกินเล่นๆได้อร่อยแต่แป้งก็กรอบสะใจรสแบบนวลๆอ่ะเขาเลยน้ำจิ้มหวานมาให้จิ้มแต่ว่าหนูว่ารสนี้กับหนูก็โอเคละเรียกว่ากินเพลินๆเนาะแต่ตอนนี้ค่ะมันมีอีกร้านกุ้ยช่ายทอดหนึ่งที่ก็ดังเหมือนกัน ไปเก็บกันค่ะว่ารสชาติเป็นยังไงเรียกว่าแบบมาชลบุรีทั้งทีขอเก็บให้มันครบทั้ง2ร้านเลยค่ะ Let's go เดินไปถึง10 นาทีดีปะ และที่ชลบุรีค่ะมีกุ้ยช่ายอีกเจ้าที่ดังเหมือนกันเป็นกุ้ยช่าย local ค่ะทุกคนคือกุ้ยช่ายอี้เข่งค่ะแป้งเขาจะออกสีเหลืองๆนะเจ้านี้แล้วก็ไม่อมน้ำมันเลยอะพิมถามเขาว่าแป้งเขาสีเหลืองทำมาจากอะไรเขาบอกมันผสม
มันสำปะหลัง
มันลงไปใช่ อร่อยมากชอบที่แป้งมันหนุบหนับแล้วก็ไส้ออกเค็มหน่อยๆเนี่ยชอบค่ะที่1แป้งเขาหนานิดเดียวแต่ไม่มากแล้วก็มันมีความทั้งกรอบและหนุบหนับเนาะอาจจะผสมมัน หอมแล้วก็ ตัวไส้ผักกุ้ยช่ายคือเยอะสะใจแล้วมันเค็มนิดนึงอะแล้วมันกินกับแป้งแล้วมันพอดีมากๆหนูชอบแล้วกุ้ยช่ายก็คือนุ่มอร่อยไม่มีใบแบบแก่เลยสมควรที่จะมาแวะถ้าเรามาชลบุรีทุกคนมันเพลินมากเดี๋ยวซื้อฝากคุณพ่อคุณแม่ดังนั้นใครมาชลบุรีค่ะสามารถแวะมาซื้อได้ค่ะชื่อกุ้ยช่ายอีเข่งนะคะเปิดมาเขาบอกจะ40 ปีแล้วเปิดมารุ่นแม่ตอนนี้เป็นรุ่นลูกแล้วค่ะอร่อยจริง สมกับที่ลูกเพจแนะนำเยอะเลยขอบคุณค่ะแต่ตอนนี้ไปต่อค่ะ ร้านป้าอ่อนซอยก๊วนนะคะเป็นร้านที่มีคนแนะนำมานานละวันนี้เพิ่งมีโอกาสได้ลองกินซึ่งร้านนี้เขาบอกว่าเน้นที่1ซีฟู้ดเขาจะสดค่ะแล้วก็ราคาจับต้องได้แล้วก็ตัวการปรุงจะไม่ใส่น้ำตาลจ้ะก็เลยอยากมาลองทุกคนเพราะว่าคำว่าไม่ใส่น้ำตาลสายโซเดียมไงและจานแรกที่บิมสั่งเป็นหอยเชลล์เนาะเพราะว่าหลายคนกระซิบว่าหอยเชลล์ร้านนี้ดีแล้วตอนแรกเลือกเมนูอยากเลือกตัวกระเทียมไม่ก็ผัดชาแต่พี่เขาบอกว่าด้วยความที่หอยเชลล์เนี่ยมันมีความอาจจะมีกลิ่นนิดนึงด้วยตัวหอยเชลล์อยู่แล้วเนาะแน่น้อยผัดกับผัดชาจะดีกว่าเอาไว้ดับกลิ่นค่ะกินแล้วนะคะ ข้อดีคือผัดมาพอดีไม่แข็งเลยแบบตัวหอยเชลล์กำลังเด้งดีแล้วก็ไม่สุกจนเกินไปค่ะแล้วก็ตัวน้ำผัดชาชอบที่หอมเครื่องหอมกระชายหอมตัวพริกหอมตัวมะกรูดทำให้แบบดับกลิ่นตัวหอยได้ดีจริงๆแล้วยิ่งถ้ากัดโดนเม็ดพริกไทยก็คือถูกต้องดีจานต่อมาที่จะชิมก็คือรวมกะเพราก็จะมีกั้งมีกุ้งมีปลาหมึกมีปูค่ะลังเลระหว่างกะเพรารวมกับกั้งกระเทียมเพราะว่าพี่เขาบอกว่ากั้งกระเทียมกั้งสะใจกว่านะแต่ว่าก็ทุกคนจะกินหลายร้านไงแม่ก็เอากะเพรารวมแล้วกันจะได้กินหลายอย่างมาค่ะกินกั้งกัน กั้งรู้สึกว่าเนื้อกั้งดีจริงๆตรงที่ว่าเนื้อกั้งแบบเหมือนหอยอะไม่สุกจนเกินไปยังมี texture ความนุ่มๆหยุ่นๆอยู่แล้วก็อาจจะตัวเล็กนะก็เลยหยุ่นยังไม่มากแต่เราว่าใช้ได้แล้วก็ปลาหมึกคือเด้งที่สุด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 แบบกล้ามเนื้อหมึกชัดเจนค่ะ พอเป็นปูมันก็ซับน้ำกะเพราไปได้หมดค่ะอร่อยต่อมากุ้ง กุ้งกรอบแล้วก็อร่อยค่ะผัดได้เนื้อกรอบดีใดๆที่ชอบเนี่ยชอบปรุงรสมีหน้าขอบคุณลูกเพจที่แนะนำนะไม่กินหวานเหมือนกันแน่นอนเพราะว่าปรุงรสไม่หวานเลยเป็นแบบเค็มแล้วก็นัวอร่อยแต่ตอนนี้ค่ะกินป้าอ่อนเสร็จแล้วต้องรีบไปต่อค่ะเพราะชลบุรีมีของกินอีกเยอะแยะมากมาย และเมนูต่อมาค่ะถ้าเกิดมาชลบุรีแล้วบิมคิดถึงทุกครั้งนั่นก็คือเมนูไป่กุเต๋ซึ่งตอนนี้ค่ะไปอยู่ที่ร้านไป่กุเต๋บ้านสวนค่ะที่เขาเขียนหน้าร้านเลยว่าเขาเป็นเจ้าแรกของชลบุรีซึ่งไป่กุเต๋นะคะจะแตกต่างกับไป่กุเต๋ตรงที่ว่า1น้ำเขาจะไม่ใช่สีน้ำตาลค่ะน้ำเขาจะเป็นสีแบบขาวๆกว่าหน่อยแล้วก็เขาจะใช้ซี่โครงอ่อนค่ะทุกคนค่ะซึ่งบิมเป็นทาสรักซี่โครงอ่อนค่ะก็เลยต้องมาถ่ายลงสักหน่อยเพราะว่าชอบไป่กุเต๋มากไง มาชิม นี่สิ่งแรกที่สัมผัสได้คือเราว่าทุกคนต้องตกใจเหมือนกันคือพริกไทยทุกคนพริกไทยมันตุ้มแล้วก็เค็มมันอ่อนค่ะแล้วก็เชงมันมีความแบบยาจีนหน่อยๆมันมีความแบบเหมือนเปรี้ยวไปๆน้อยๆอยู่เหมือนของยาจีนนะที่สำคัญกระดูกอ่อน คนสวยขาของโลกใบนี้คือน้องกระดูกอ่อนทุกคนพอคนแล้วเห็นเลยว่ากระดูกอ่อนมาแบบเนี่ย มาแบบถ้ารักกระดูกอ่อนต้องตายที่นี่ถ้าเห็นสิ่งนี้กินแล้วนะคะ เป็นกระดูกอ่อนแบบเน้นใช้เหงือกไม่เน้นใช้ฟันเอาเหงือกเดินตั้งแต่กระดูกอ่อนต้มดีกว่านะอย่างนี้ดีกว่าน้ำซุปเขาคือแบบที่สุดจริงๆอะความพริกไทยนี้มันแบบ มันดีพ่อแม่ต้องชอบอีกสิ่งหนึ่งที่ตอนเมื่อกี้คนแล้วใช้ตะเกียบจับแล้วมันตกใจมากก็คือกระเพาะความกระเพาะคือเหมือนตอนเมื่อกี้คนอะรู้สึกเลยว่าน้องแบบเฉิดฉายมากๆในแง่ของความแบบความพริ้วอะพอตอนคนเห็นว่าเนื้อมันพริ้วใช่ปะก็แบบเธอน่ากินมากเนาะกระเพาะ กินแล้วนะคะ กระเพาะก็นุ่มดีมากมากแบบมี10ให้10เพราะว่าด้วยความที่เขาหั่นเฉือนแบบเฉือนเฉียงนิดนึงอะเวลามันกัดมันจะได้รับสัมผัสของความแบบความผิวกระเพาะที่มันมากขึ้นทุกคนแล้วได้สัมผัสความผิวกระเพาะคือมันมีความเหมือนเป็น layer แล้วมันหยุ่นๆในปากอะเลิศมากแล้วมันซับความเป็นพริกไทยเข้าไปหน่อยๆที่สุดกระเพาะหอมด้วยคำนี้ไม่ค่อยเจอร้านที่กระเพาะหอมอันนี้คือกระเพาะหอมเลย แต่บอกก่อนนะคะว่าไป่ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเขามีให้สั่งหลายแบบมากๆนี่มาสั่งเป็นเห็ดหอมกระดูกหมูกระเพาะซึ่งชามนี้ตก200 บาทค่ะแต่มันจะมีแบบกระดูกอย่างเดียวก็มีกระเพาะอย่างเดียวก็มีกระเพาะหอมก็มีอย่างเงี้ยมีหลายแบบให้ไปเลือกกันดูเอาแต่น้องบิ๊มคืออยากกินกระดูกด้วยไงต้องสั่งกระดูกเพิ่มแน่แต่ทีนี้พอไป่ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเขาก็เสิร์ฟมากับน้ำจิ้ม น้ำจิ้มเขาคือ มี feeling แบบน้ำปลาพริกหวานๆเค็มๆเผ็ดๆหอมพริกก็เอาเข้าไปตัดเลี่ยงคงได้อะแต่รสชาติเราว่ามันรสชาติมันแรงนิดนึงอะก็เหมาะกับคนที่ชอบเอาไว้ตัดค่ะแต่น้องบิ๊มซดเฉยๆก็แบบก็ฟินแล้วเพราะว่าเขาต้มข้างในอร่อยมากเลยทำไงดีทุกคนคะและที่สำคัญใครมากินไปเตะที่ร้านบ้านสวนนะคะแนะนำให้สั่งสิ่งนี้ ชาเย็นสูตรของเขาอร่อย มีความแบบเหมือนชากาสมัยก่อนแต่หอมกว่า หอมแบบโทนแบบโทนเย็นๆอ่ะแม่เย็นฉ่ำๆแต่บอกมันคล้ายๆมิ้นท์แต่บิมว่าคล้ายแบบ cinnamon ปลายๆไม่รู้เหมือนกันแต่หอมหอมเลย อร่อยมากค่ะฉ่ำดีตัดพริกไทยได้ปรึ๊บควรค่าการสั่งแต่ก่อนจากตัวเมืองชลบุรีไปแล้วต้องขอไปแวะซื้อหนึ่งของฝากเรียกของฝากได้ไหมเป็นหนึ่งของฝากที่เพิ่งได้รางวัลมิชลินมาแล้วก็แบบหรอมันมีข้าวหลามมิชลินหรออ้าว spoil แหละอยากไปลองกินข้าวหลามมิชลินค่ะไปทุกคนไปลองกันดูกัน แต่ตอนนี้ค่ะบิ๊มอยู่หน้าร้านแม่ไข่ทูลเกล้าค่ะที่ขายตัวข้าวหลามที่ได้มิชลินปี 2025 นี้เองค่ะทุกคนคะซึ่งทางร้านบอกว่าจริงๆอ่ะไม่จองไม่ได้กินนะเพราะว่าตอนนี้คิวมันแน่นมากๆต้องจองก่อนล่วงหน้า1วันค่ะที่นี่แต่ตอนนี้มันเหลืออยู่1บ้องสุดท้ายแต่เป็นบ้องรสดั้งเดิมนะคะรสดั้งเดิมก็คือตัวนี้ ตัวข้าวเหนียวขาวค่ะซึ่งตัวนี้เขาบอกว่าจะแตกต่างกับอีกตัวหนึ่งที่เป็นข้าวเหนียวดำที่ขายดีๆเหมือนกันแต่ตัวนั้นอ่ะตัวข้าวเหนียวดำเขาบอกว่าเรียกว่าเป็นแบบ double shot ตัวกะทิให้กะทิเยอะขึ้นแล้วก็เครื่องเยอะก็จะมีข้าวเหนียวดำมีแปะก๊วยมีเผือกอะไรนะอีกตัวสีดำค่ะแต่วันนี้ที่เหลือให้บิมกินมันมีแค่ตัวสีขาวบ้องสุดท้ายไม่เป็นไรหนูชอบเอาดั้งเดิมนี่แหละมาค่ะมาลองกินกันค่ะซึ่งตัวดั้งเดิมนะคะที่ก็จะปอกให้ใช่ไหมแล้วก็วิธีการกินคือหลายคนอาจจะคิดว่ามันไม่นัวยกบ้องแต่จริงๆเขาบอกวิธีการกินอีกอย่างหนึ่งคือว่าให้ตักตรงด้านล่างขึ้นมากินก่อนค่ะแล้วจิ้มกะทิที่อยู่ด้านบนคราวนี้มันจะได้นัวยกบ้องค่ะหรือว่ามีความกะทิเข้มข้นทั้งบ้องไปเลยจ้ากินแล้วนะคะกับข้าวหลามแม่ไข่ทูลเกล้าค่ะเขาบอกว่าต้องมีคำว่าทูลเกล้าด้วยเพราะว่าหลายคนมีแม่ไข่เยอะมากค่ะ หนึ่งคือข้าวเหนียวเขานุ่มข้างล่างนะแล้วก็เป็นเนื้อแบบอาจจะไม่เป็นเม็ดหรอกแต่เป็นเนื้อนวลๆไปเลยที่สำคัญเราว่าหวานกำลังดีไม่หวานเกินไปอันนี้แต่เมื่อกี้ไม่อาจจะกิ้งกะทิข้างหน้าน้อยนิดนึงนะแต่ว่าตรงข้างก้นเขาคือหวานกำลังดีต่อมาขอชิมตรงหัวเลยตรงยอด top พีระมิดใช่ไหมเขาเรียก รู้ละความแตกต่างระหว่างตรงหัวกับตรงก้นคือตรงหัวมันจะเยิ้มกว่ากะทิคือข้นกำลังดีแล้วก็มีความตัดเค็มชัดความมันชัดอร่อยมาก เนี่ยอย่างที่บอกไปรู้สึกว่าข้าวหลามนะคะที่ไหนก็หวานแหละแต่ที่นี่เราว่าหวานแบบหวานระดับปานกลางไม่หวานจนแสบคอจนเกินไปอร่อยดีควรค่ากับการมาตำค่ะถือว่ามาเก็บมิชลิน 2025 ค่ะ anyway ใครอยากกินนะคะอย่าลืมว่าต้องจองล่วงหน้า1วันค่ะสมมติจะมาพรุ่งนี้วันนี้โทรจองเลยค่ะแล้วก็ค่อยมาซื้อกลับบ้านกันค่ะทุกคนแต่มันจะมีอีกตัวหนึ่งที่วันนี้บิ๊มอดกินเขาเรียกว่าข้าวหลามช็อต เขาบอกว่าความดีงามของสิ่งนี้คือสายมันสาย creamy คือต้องโดนสิ่งนี้เพราะว่าช็อตคืออะไรช็อตคือมันจะไม่มีก้นที่แบบไม่มีกะทิเมื่อกี้อันนี้มันคือจะแบบมันยกช็อตฉันว่าโอ้โมรอบหน้าหนูไม่พลาดแน่นอนเพราะหนูสายกะทิเดี๋ยวหนูมาลองตัวนี้ค่ะจองล่วงหน้า1วันค่ะแต่ตอนนี้ค่ะไปต่อค่ะ และร้านต่อไปค่ะเป็นร้านน้ำชาชื่อดังของชลบุรีตอนนี้ค่ะจริงๆมาเลยมาเกือบถึงบางแสนแล้วแม่หรือถึงแล้ววะถึงบางแสนแล้วค่ะเป็นร้านชาดังค่ะนั่นก็คือ MossTea ค่ะนี่ชุ่งเห็นร้านไหมประตูข้างหลังค่ะคือ MossTea เข้าไปแล้วด้านในจะมีความเป็นแบบโลกเวทมนต์หน่อยๆคิดเองเท่านั้นมันมีความมืดอะทุกคนเขาแต่งแสงให้มันมืดนิดนึงแล้วมันดูแบบลึกลับแล้วคนก็เยอะมากก็เลยมานั่งข้างนอกค่ะแล้วก็ร้านนะคะเขาบอกว่าชาร้านเขาเนี่ยจะ base ด้วย3ชาคือมีชาแดงชาอูหลงแล้วก็เออร์เกรย์ค่ะซึ่งเขาจะให้เลือก base ก่อนหลังจากนั้นเขาให้เลือกว่าจะเอา base พวกนี้มาผสมกับอะไรค่ะพิมก็เลือกมา2ตัวตัวแรกเป็นเออร์เกรย์ค่ะทุกคนค่ะซึ่งพี่ต่อเลือกเป็นเออร์เกรย์ผสมกับส้มและคาราเมลค่ะส่วนตัวที่2เราเป็นอูหลงเนาะแต่ว่าอูหลงเนี่ยเขาก็บอกว่าสามารถผสมได้หลายๆอย่างมากๆแต่นี้มาเล็งผสมผลไม้สดมันก็จะมีลำไยกับลิ้นจี่เราก็เลยเลือกลำไยมาแล้วเขาบอกว่าแบบเป็นแบบใช้น้ำลำไยสดๆเลยนะอะไรเงี้ยน่ากินมากและใช่คือคนนี้ซึ่ง ข้างบนมีโฟมๆด้วย โอ้ ดีนะ คน เป็นน้ำลำไยที่มีความฝาดชาหน่อยๆอร่อยมากทำไงอ่ะ
เบาเบาเบา
ไม่เป็นกรดไหลย้อนได้ไหม
เบาได้เบา
บางแก้ว ถ้าหยุดเป็นกรดไหลย้อนได้ไหมเคยจะได้มาสั่งลิ้นจี่เพิ่มอีกแก้วหนึ่งอร่อยมากอ่ะทุกคนแล้วมันหวานน้อยด้วยอ่ะหวานกำลังดีสุดๆเหมาะสำหรับสายชอบหวานน้อยอย่างหนูมากชอบความแบบความที่ลำไยนะน้ำลำไยมันจะมีความหวานหอมลำไยแล้วก็มีความเปรี้ยวไปปลายนิดๆอ่ะฝาดๆแล้วว่ามันด้วยความที่ผสมกับชาแหละมันก็เลยเป็นรสนั้นอร่อยอูหลงลำไยคือดีมากป้ายใครมาโซนนี้แวะแต่ต่อมาจะขอชิมของพี่ต่อหน่อยตัวต่อมาค่ะตัวต่อมา ส้ม เออร์เกรย์คาราเมลซึ่งฉันเห็นเขาแอบเอาแบบตัว cinnamon ไปเผาพ่นไฟให้มันหอมแล้วแปะข้างบนด้วย ทุกคนนี้ก็อร่อยพอเขาแปะ cinnamon ข้างบนเนาะกลิ่นมันแบบ cinnamon ข้างบนหน่อยแล้วก็แบบรสชาติเป็นหอมส้มค่ะเปรี้ยวจากส้มแล้วก็มีความหวานเปรี้ยวอ่ะแล้วก็ชาตามมาทีหลังเป็นชากลิ่นเออร์เกรย์ขึ้นได้เหมือนกันแต่ตัวนี้จะหวานกว่าตัวเมื่อกี้แต่ตัวเนี้ยจะออกแนวสดชื่นเปรี้ยวหวานที่หวานปกตินะไม่ได้หวานน้อยแต่ก็ไม่ได้หวานมากเกินไปอันนี้ก็สดชื่นเลยแต่ถามว่าวันนี้รักคนไหนก็ต้องมันรักน้องลำไยหรือเปล่าน้องลำไยมันแบบอุ๊ยไม่เคยกินที่ไหนอะอร่อยนี่ชอบมาก ฉันเพิ่งรู้อะไรแต่สิ่งที่ดีงามที่สุดคืออะไรคะทุกคนคะคือราคาค่ะแก้วเมื่อกี้ที่หนูกินน้องลำไย79 บาทแม่ ถ้าหนูไม่เป็นกรดไหลย้อนนี่หนูเหมา10หนูว่าแต่หนูเป็นกรดไหลย้อนหนูก็ต้องเจียมเนื้อเจียมตัวมันอร่อยมากแล้วกินกับตัวลำไยสดเลยเนาะมันก็จะมีรสชาติแบบเปรี้ยวหวานชัดอร่อยมากแต่ว่าเดิมคืออาจจะกินเนื้อยากนิดนึงเขาให้หลอดมาใช่ไหมต้องใช้หลอดเขี่ยขึ้นมากินนะแม่แต่ด้วยตัวลำไยแม่อร่อยมากฉันกับพี่ต่อก็เลยอะไรคะพี่ต่อกระซิบว่าแก ลิ้นจี่แก้วได้ไหมฉันก็แบบอ่ะได้สิ วิโอ้โหทุกคนลำไยก็ดีลิ้นจี่ก็อร่อยอร่อยทั้งคู่ต้องเลือกหรือถ้าใครไม่เลือกก็ซื้อ2แก้วเลยเพราะราคามันดีไง79เขา2แก้วขำๆเหมาะกับวางไว้บนรถแล้วขับต่อไปเรื่อยๆเหมาะกับรถทริปถูกต้องค่ะสดชื่นเป็นชาที่แบบเบาแต่ว่าเราว่าเป็นน้ำอร่อยระหว่างวันที่หนูชอบอย่างนี้ว่ามันแบบรสไม่จัดเกินไปแล้วมันก็แบบมีความสดชื่นจากผลไม้อยู่อร่อยลิ้นจี่ก็ดีหอมลิ้นจี่สุดๆแล้วก็ชาตามมาปลายๆแต่ลิ้นจี่คือดีมากอร่อยนี่ และนี่ค่ะก็คือรวมร้านอร่อยชลบุรี 2025 ค่ะบอกเลยว่ารอบนี้ร้านปังมากจริงๆแม่หนูแบบรักมาก MVP สุดๆรู้สึกว่าเป็นปีที่ดีค่ะเป็นของอร่อยประจำปีที่ถูกต้องที่หนูสมควรมาและที่ทุกคนแบบว่าคุ้มค่าแน่ๆกับการขับรถมากินถึงชลบุรีค่ะอร่อยทุกร้านชอบมากจ้ะแต่ตอนนี้ค่ะเวลาไม่คอยท่าค่ะเพราะว่าคลิปต่อไปปิ๊มจะขอพาทุกคนไปกินของอร่อยที่พัทยากันค่ะทุกคนคะพัทยาเราเนี่ยอยู่ค่ะตอนนี้ขอขับรถไปกินกันนะคะเจอกันคลิปหน้าพัทยาค่ะยังไงถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะกับพัทยาฉันรู้แล้วทำไมเขาถึงเรียกว่าข้าวหลามช็อตเธออ่านส่วนผสมตรงนี้ส่วนผสมคือข้าวเหนียว48น้ำกะทิ30ช็อตไหมช็อตความมันข้นคลักของกะทิอยู่ที่นี่แหละรอบหน้าค่ะโบมิจะมาลองค่ะอย่าลืมนะคะทุกคนใครอยากกินข้าวหลามจองล่วงหน้า1วันค่ะ ตอนนี้ไปค่ะ